วรรณกรรมออนแอร์ เรื่อง ข้างหลังภาพ บทประพันธ์โดยศรีบูรพา อ่านโดย จักรกฤษ ศิลปชัย สนับสนุนโดยปานิแคนโด ผลิตและขายส่งเทียนหอมทุกชนิด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ 0851566499
6เหตุการณ์ต่อมาดำเนินไปเป็นปกติ หรืออาจจะมีสิ่งที่ผิดปกติบ้าง ก็อาจจะไม่เป็นการสลักสำคัญนัก เหตุการณ์ใหม่ที่เร้าใจข้าพเจ้าเกิดขึ้นที่กามากุระในการปลายฤดูร้อน กามากุระเป็นตำบลชายทะเล อยู่ห่างจากนครโตเกียวกินเวลาเดินทางโดยรถไฟประมาณ1 ชั่วโมง ล้อมรอบด้วยเทือกทิวเขาซึ่งเขียวชอุ่มด้วยพันธุ์พฤกษาทั้ง3ด้าน เปิดด้านที่เหลืออีกด้านหนึ่งออกสู่ทะเล เป็นตำบลชายทะเลที่มีภูมิภาพสวยงามแห่งหนึ่ง ประกอบกับมีประวัติศาสตร์อยู่เบื้องหลังและมีโบสถ์วิหารทั้งของพุทธศาสนาและชินโต ประดิษฐานอยู่ พร้อมด้วยพุทธปฏิมาองค์ใหญ่งดงามมีค่าสูงในทางศิลปะ ซึ่งเรียกกันที่ญี่ปุ่นว่าไดบัสุ ซึ่งเป็นที่เชิดชูชื่อเสียงของกามากุระให้เด่นขึ้น ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ชาวนครโตเกียวมักจะเดินทางไปอาบน้ำทะเลพักผ่อนรื่นเริงกันที่นั่นคับคั่ง เพราะว่าการเดินทางไปอาบน้ำทะเลที่กามากุระอาจจะใช้เวลาเพียงวันเดียวก็ได้ และเฉพาะในวันเสาร์อาทิตย์นั้นเขาได้จัดให้มีการเล่นต่างๆเพื่อให้ผู้ที่ไปพักผ่อนได้เลือกใช้เวลาหาความบันเทิงตามความพอใจ ท่านเจ้าคุณกำหนดว่าจะไปพักผ่อนที่กามากุระ5 วัน หม่อมราชวงศ์กิรติและข้าพเจ้าก็เห็นชอบด้วย เราออกจากนครโตเกียวในวันพุธ เมื่อเราไปถึงกามากุระ ผู้คนที่นั่นบางตาลงไปบ้าง เพราะว่าเป็นปลายฤดูร้อนแล้ว แต่ที่โฮเทลไกฮินซึ่งเป็นโฮเทลที่หรูหราเป็นที่เชิดหน้าชูตาของกามากุระก็ยังบริบูรณ์ไปด้วยผู้คน ข้าพเจ้าได้ติดต่อบอกจองห้องล่วงหน้าไว้ก่อนแล้ว ฉะนั้น เมื่อเราไปถึง จึงได้รับการต้อนรับและความสะดวกทุกประการ ท่านเจ้าคุณและคุณหญิงพักอยู่ห้องคู่ซึ่งประกอบด้วยห้องนั่งเล่นและห้องน้ำ ข้าพเจ้าพักอยู่ห้องเดียว ความภาคภูมิและสง่างามของโฮเทลไกฮินเป็นที่พอใจของท่านทั้งสองเป็นอันมาก ที่โฮเทล เจ้าคุณบังเอิญได้พบกับมิตรสหายของท่านบางคน เป็นผัวเมียชาวญี่ปุ่นคู่หนึ่งและเป็นผัวเมียชาวอเมริกันคู่หนึ่ง โดยเหตุที่มีมิตรสหายเป็นเพื่อนสนทนาอยู่บ้าง ท่านเจ้าคุณยินดีให้อนุญาตหม่อมราชวงศ์กิรติและข้าพเจ้าได้ปลีกตัวไปเที่ยวกันตามลำพังในบางคราว การใช้วันคืนที่กามากุระร่วมกันได้เพิ่มเติมความสนิทสนมลงไปในหัวใจของเราจนเต็มปรี บางวันการพบปะสนทนาของเราเริ่มต้นที่โต๊ะรับประทานอาหารเช้า และบางวันก็เริ่มต้นก่อนหน้านั้น เราได้อยู่ด้วยกันแทบตลอดเวลา บางเวลาก็อยู่ในชุมนุมมิตรสหายของท่านเจ้าคุณ และบางเวลาเราก็ไปเที่ยวเล่นด้วยกันในตอนกลางวัน ไปแล่นเรือบ้างไปเล่นซนและไปดูคนอื่นๆเขาเล่นซนตามชายหาดบ้าง ในเวลาเย็น ข้าพเจ้ามักปลีกตัวไปอาบน้ำทะเลแต่ลำพังเพราะว่าในเวลานั้น ท่านเจ้าคุณมักพอใจ ที่จะออกเดินเล่นไกลๆไปตามชายหาด และข้าพเจ้าก็เห็นเป็นการสมควรที่ท่านควรจะได้มีเวลาเพลิดเพลินกับภรรยาสาวของท่าน แต่ลำพัง2 ต่อ 2ฉะนั้นเมื่อได้รับคำชักชวนจากท่านเจ้าคุณถึงแม้ข้าพเจ้าเห็นได้ชัดว่าเป็นคำชักชวนด้วยความเต็มใจ ข้าพเจ้าก็ปฏิเสธเสมอ โดยอ้างเหตุว่าข้าพเจ้า ปรารถนาจะอาบน้ำทะเลเที่ยวเล่นสนบ้าง ท่านเจ้าคุณก็อนุญาตด้วยความเห็นใจ มีอยู่วันเดียวที่หม่อมราชวงศ์กิรติได้ลงมาเล่นน้ำทะเลกับข้าพเจ้า เห็นได้ว่าเธอได้รับความสนุกสนานมากแม้ว่าโดยปกติเธอจะไม่สู้ใส่ใจในการอาบน้ำทะเลนักตามที่ข้าพเจ้าได้ทราบจากคำบอกเล่าของเธอ การนำสุภาพสตรีไทย ลงเล่นน้ำร่วมกับชาวญี่ปุ่นนั้นมีข้อที่น่าอึดอัดใจอยู่ข้อหนึ่งกล่าวคือญี่ปุ่นสาวๆมักจะไม่สู้ระมัดระวังในการปกป้องร่างกายส่วนบน หล่อนไม่สู้จะนำพา กับเสื้ออาบน้ำอันไม่รัดกุมพอ ญี่ปุ่นสาวๆอาจมีเหตุผลของหล่อนเป็นอย่างดี ที่จะคลายความระมัดระวังในเรื่องเช่นนั้น แต่ว่าสตรีพวกเราที่เคยไปใช้เวลาตามชายทะเลก็ต้องเบือนหน้าและออกปากบ่นไปตามๆกัน ข้าพเจ้าหวาดเกรงว่า หม่อมราชวงศ์กิรติ จะได้รับความรำคาญในเรื่องนี้ แต่ความหวาดเกรงล่วงหน้าของข้าพเจ้าผิดพลาดไปบ้าง เธอเป็นแต่แสดงความประหลาดใจ โดยไม่ได้ออกปากบ่นว่าอะไร คืนสุดท้ายของเราที่กามากุระ คือคืนวันอาทิตย์ ที่โฮเทลไกฮินจัดให้มีการเล่นเต้นรำอย่างเอิกเกริกซึ่งเป็นกำหนดการปกติของโฮเทลนั้นทุกคืนวันอาทิตย์ ผู้ที่ไม่ได้พักอยู่ในโฮเทล ก็มีสิทธิ์จะเข้าไปร่วมรับความบันเทิงเริงรมย์ได้ ถ้าหากได้ซื้ออนุญาตบัตรของโฮเทลในวันอาทิตย์คืนนั้น มีผู้คนมาชุมนุมกันอยู่ในห้องลีลาศอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ทั้งสุภาพบุรุษและสตรี นอกจากชาวญี่ปุ่นแล้ว ก็มีคนไทย 5-6 คนรวมทั้งพวกเรา3 คนด้วย นอกจากนี้ก็มีชาวยุโรปอเมริกัน และฟิลิปปิโนปะปนอยู่ด้วยหลายคน เจ้าคุณอธิการบดีได้ใช้เวลาในคืนวันนั้นด้วยความเริงรมย์ดุจคนหนุ่มคนหนึ่ง ท่านเจ้าคุณเต้นรำหลายเพลง กับสุภาพสตรีผิวขาวบ้างกับสุภาพสตรีญี่ปุ่นบ้างและเปิดแชมเปญหลายขวด หม่อมราชวงศ์กิรติเต้นรำสองสามเพลงกับสุภาพบุรุษมิตรสหายของท่านเจ้าคุณ และจิบแชมเปญด้วย ข้าพเจ้าก็ได้เต้นรำสองสามเพลงกับสุภาพสตรีสาวชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าได้รู้จักคุ้นเคยกันมาแต่ก่อนและจิบแชมเปญด้วยเหมือนกัน ด้วยเหตุที่ว่าคืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายที่เราจะพักอยู่ที่กามากุระ หม่อมราชวงศ์กิรติจึงอยากจะได้ออกมาเที่ยวเล่นภายนอกบ้าง ท่านเจ้าคุณเมื่อทราบความประสงค์แล้วก็อนุญาตด้วยความยินดี เพราะว่าในเวลานั้นท่านก็กำลังได้รับความสนุกอยู่แล้วอย่างเต็มที่กับบรรดามิตรสหายของท่าน หม่อมราชวงศ์กิรติ ได้ชวนข้าพเจ้าไปเที่ยวเดินดูการเล่นต่างๆมีการเล่นกอล์ฟ สเก็ต และเที่ยวดูการเล่นตามร้าน แล้วก็ไปเดินเล่นตามชายหาดรับลมเย็น ฟังเสียงลูกคลื่นที่ซัดสาดชายหาด ชมดวงดาวบนท้องฟ้า ในที่สุดเรากลับไปนั่งพักเล่นในสวนภายในบริเวณโฮเทล มีคนเพียง 2-3 คนลงมาเดินเล่นในสวนในเวลานั้น ในเวลาที่เราปลีกตัวออกมาเสียจากชุมนุมชนและอยู่ด้วยกันแต่ลำพังในความแวดล้อมของธรรมชาติ ความรู้สึกนึกคิดของเราก็มักจะมาจดจ่อ อยู่ที่เรื่องราวของเราเอง น้ำแชมเปญผสมกับรสละมุนละไมของการเต้นรำ ปรุงจิตใจของข้าพเจ้าให้เบิกบานด้วยความคิดคำหนึ่ง ยิ่งกว่าเวลาปกติหลายเท่า เสียงแจ๊สทำเพลงรุมบ้าก้องกังวานมาจากห้องเต้นรำ เจ้าคุณคงจะเต้นรำสนุกใหญ่เพลงรุมบ้าเร้าใจเหลือเกิน ข้าพเจ้าเอ่ยขึ้น แต่ว่าเจ้าคุณคงจะไม่ยอมเต้นเพลงรุมบ้าเป็นแน่มันดูลุกลี้ลุกลนนักสำหรับผู้ใหญ่อย่างท่านแต่คนหนุ่มอย่างเธอคงจะชอบกระมัง ผมยังไม่สนใจการเต้นรำพอจนถึงจะชอบเพลงใดเพลงหนึ่งเป็นพิเศษ ผมชอบมันเหมือนกันไปหมด ฉันสังเกตเมื่อเธอเต้นเพลงสไตล์ฟ็อกทรอต ฉันเห็นว่าเธอเต้นได้งดงามไม่น้อย นั่นเป็นเพราะคู่ของผมเขาชำนาญมาก ใครกันนะคู่ของเธอ ดูหล่อนปราดเปรียวจนไม่น่าจะเป็นสาวญี่ปุ่น หล่อนเป็นบุตรีของพ่อค้าใหญ่คนหนึ่ง ถูกแล้วกิริยาท่าทางของหล่อนดูไม่สมกับที่จะเป็นสตรีญี่ปุ่นเลยเพราะว่าหล่อนเกิดในอเมริกาและอยู่ที่นั่นจนอายุ15 ปี หล่อนมาญี่ปุ่นก่อนหน้าผมปีเดียวฉะนั้นหล่อนจึงดูเป็นญี่ปุ่นน้อยมาก เมื่อแรกรู้จักกับผมหล่อนปรารภว่าหล่อนยังเข้ากับชนชาติของหล่อนไม่ได้ถนัด หล่อนจึงพอใจคบค้าสมาคมกับชาวต่างประเทศและด้วยความจริงใจหรือเพียงแต่จะเยินยอเราก็ตาม หล่อนบอกกับผมว่าหล่อนชอบคนไทยเป็นพิเศษ หล่อนว่าคนไทยมีอะไรแปลกๆในทางน่ารัก หล่อนวินิจฉัยคนไทยจากตัวเธอ หล่อนไม่ได้บอกกับผมเช่นนั้น และผมก็มิได้ประสงค์ให้เป็นไปดังนั้น นพพรเธอเป็นเด็กที่น่ารักและสมควรจะรักจริงๆ ด้วยคำพูดประโยคนี้ ข้าพเจ้ารู้สึกเสียวแปลบที่หัวใจ และยังไม่ทันที่ข้าพเจ้าจะโต้ตอบ เธอพูดต่อไปว่า เมื่อตอนหัวค่ำวันนี้ท่านเจ้าคุณก็ได้พูดกับฉันว่า ท่านมีความยินดีมากที่เห็นเธอกับฉันมีความสนิทสนมรักใคร่กันดี ท่านบอกว่า เธอเป็นเด็กที่น่ารักและท่านได้คาดถูกแล้วว่าฉันจะพอใจเธอมาก ท่านแสดงความยินดีด้วยน้ำใสใจจริงโดยแท้หรือ ท่านไม่รังเกียจในความสนิทสนม ระหว่างคุณหญิงและผมจริงหรือ เพราะเหตุใดเล่าเธอจึงถามเช่นนี้ เธอถามกลับย้อนถาม มีอะไรในความสนิทสนมของเราที่จะน่ารังเกียจ และด้วยเหตุผลอะไรที่ทำให้เธอสงสัย น้ำใสใจจริงของเจ้าคุณ ข้าพเจ้างงไปครู่หนึ่ง ผมเสียใจที่ถามออกไปเช่นนั้น ผมเองก็ไม่ทราบว่ามีอะไรมาดลใจให้ตั้งคำถามอย่างไร้เหตุผลเช่นนั้น ผมรู้สึกว่า ผมไม่มีเหตุผลอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวที่จะสงสัยความรู้สึกอันดีของท่าน เธอแน่ใจหรือ หม่อมราชวงศ์กีรติกลับย้อนถาม ข้าพเจ้าก็กลับงงไปอีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าไม่อาจที่จะตอบคำถามของเธอได้ทันทีทันใด คืนนี้เธอเป็นอะไรไป ดูตอบคำถามของฉัน ไม่คล่องแคล่วเหมือนอย่างเคย เธอตบที่แขนของข้าพเจ้าเบาๆแล้วเราก็ยิ้มให้กันเมื่อแลสบตากัน เธอกลัวว่า เจ้าคุณจะหึงเธอใช่ไหม ข้าพเจ้าสะดุ้ง ผมมีเหตุผลที่คิดกลัวไปเช่นนั้นหรือ เธอยังไม่ได้ตอบฉันว่าฉันทายความคิดของเธอถูกหรือไม่ คุณหญิงเป็นคล้ายๆพวกแม่มด น่ากลัวจะตายไปเธอหัวเราะ เธอมีเหตุผลอะไรเล่าที่คิดไปว่าเจ้าคุณท่านจะหึงเธอ เธอไม่สมควรจะได้รับความไว้วางใจ อย่างเต็มที่จากท่านหรอกหรือ ท่านเจ้าคุณและคุณหญิงไม่ใช่หรือ ที่ควรจะตอบคำถามข้อนี้ จิตใจของเธอไม่บริสุทธิ์พอหรือ จริงนะ ผมไม่ควรจะนึกกลัวไปเลย ถูกแล้ว เมื่อจิตใจของเธอบริสุทธิ์พอ ท่านเจ้าคุณไม่ใช่คนขี้หึง ผมรู้จักท่านมานานแล้ว ท่านเป็นคนใจดีมากและดังนั้น คุณหญิงก็คงจะรักท่านมาก หม่อมราชวงศ์กิรติ ตกเป็นฝ่ายที่นิ่งอึ้งไปบ้าง ฉันชอบท่าน อย่างที่เด็กๆควรจะชอบบุรุษชราผู้ใจดี คุณหญิงยังไม่ได้ตอบผมถึงเรื่องความรัก ผมหมายถึงความรักกันฉันสามีภรรยา ฉันชายกับหญิง เธอก็เห็นแล้วว่าฉันเป็นอะไร ท่านเจ้าคุณเป็นอะไร วัยของเราแตกต่างกันมาก สิ่งนี้เปรียบเหมือนภูเขาลูกใหญ่ที่กั้นระหว่างความรักของเรา ทำให้ความรักของเรา พบกันไม่ได้ แต่ว่าความรักระหว่างคนแก่กับหญิงสาวก็อาจมีได้ไม่ใช่หรือครับ ฉันไม่เชื่อในความรักระหว่างคนสองจำพวกนี้ ฉันไม่เชื่อว่า จะมีได้จริง นอกจากเราจะรับเอาเองว่าเป็นเช่นนั้น ซึ่งอาจเป็นการรับเอาอย่างผิดๆ แต่คุณหญิงก็ดูมีความสุขดีในการแต่งงาน ซึ่งตามความเห็นของคุณหญิงก็ว่าความรักของทั้งสองฝ่ายจะพบกันไม่ได้ ความผาสุกที่ฝ่ายหญิงแสดงว่าได้รับหรือได้มีอยู่นี่แหละอาจทำให้คนโดยมากเข้าใจไปว่าความรักย่อมอุบัติขึ้นได้ในระหว่างวัยแก่และวัยสาว นอกจากนั้นเจ้าตัวผู้หญิงเองเมื่อมีความผาสุกพอสมควรแล้วก็มักไม่สนใจในปัญหาที่เกี่ยวกับความรักเพราะว่าจะเป็นความรักหรือไม่ก็ตามเมื่อมีความผาสุกแล้วจะต้องการอะไรอีก คนทั้งหลายอยู่กันโดยวิธีนี้ และคนโดยมากเชื่อถือว่าความรักเป็นมารดาของความผาสุก ซึ่งตามความเห็นของฉันแล้ว ฉันเห็นว่าไม่ใช่ของจริงเสมอไป ความรัก <coughs> ความรักอาจให้กำเนิดความขมขื่น หรือความร้ายกาจต่างๆนานาแก่ชีวิตได้ แต่ว่าในดวงใจของผู้ที่มีความรักเช่นนั้นจะมีน้ำทิพย์แห่งความหวานชื่นหล่อเลี้ยงอยู่ชั่วนิจนิรันดร เป็นความหวานชื่นที่ซาบซึ้งใจอย่างประหลาดมหัศจรรย์ ฉันยังไม่เคยประสบสิ่งนี้ด้วยตนเอง ฉันพูดตามความเชื่อถือของฉัน แล้วคุณหญิงยังต้องการอะไรอีกเล่าในเมื่อคุณหญิงก็มีชีวิตอย่างผาสุกแล้วเช่นนี้ ฉันไม่ได้บอกว่าฉันต้องการอะไรอีก หรือจะพูดให้ตรงตามที่ฉันเดาว่าเธออยากจะพูด ฉันไม่ได้บอกว่าในเวลานี้ฉันก็ยังปรารถนาความรัก ฉันหมายถึงความปรารถนาที่มีการขวนขวาย ฉันไม่ได้แสวงหาความรัก ฉันรู้ว่าฉันไม่มีสิทธิ์ในข้อนั้นแล้ว และฉันก็รับประกันไม่ได้ว่าความรักจะอุบัติขึ้นในชีวิตหรือไม่ทั้งที่ฉันไม่ได้แสวงหา ฉันอาจจะมีความผาสุกแล้วก็จริง แต่ขอให้เธอเชื่อเถอะว่า ความผาสุกที่ปราศจากความรักก็ย่อมจะมีได้ และถ้าความรักอุบัติขึ้นเล่า คุณหญิงจะทำอย่างไร โอ้ ฉันไม่เตรียมคำตอบปัญหาในเรื่องเช่นนี้ไว้ล่วงหน้าดอกเธอ เพราะว่าปัญหาอาจไม่มีขึ้นเลยในชั่วชีวิตของเรา การคิดฝันถึงปัญหาเช่นนี้มันจะทำให้เรากลับไร้ความผาสุกไม่มีอะไรจะเขลาเท่ากับก่อให้เกิดความกังวลขึ้นในสิ่งที่ยังไม่มีตัวตน หรือเป็นแต่เพียงความเคลิ้มฝัน เธออย่าลืมว่ามีนกตัวหนึ่งอยู่ในมือดีกว่าหวังได้นกสองตัวในพุ่มไม้ การมีความผาสุกที่ไร้ความรักคงจะดีกว่าการใฝ่ฝันกังวลถึงความรักด้วยปราศจากความผาสุก แล้วเจ้าคุณเล่าท่านรักคุณหญิงหรือไม่ ฉันตอบแทนท่านไม่ได้ ฉันรู้ว่า ท่านมีความเอ็นดูฉัน ท่านอาจจะรักฉันอย่างผู้ใหญ่รักเด็กๆ แต่นั่นก็ไม่ใช่ความรักตามความหมายที่เธอต้องการจะฟังมิใช่หรือ ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่เชื่อในความรักระหว่างชายแก่กับหญิงสาว เพราะฉะนั้นฉันก็ไม่ได้คาดหมายความรักอันรัดรึงใจจากท่าน คุณหญิงหมายความว่าท่านไม่ต้องการความรักท่านไม่แสวงหาความรัก แม้กระทั่งในภรรยาของท่านเช่นนั้นหรือ ถูกแล้ว ฉันหมายความเช่นนั้น และฉันเชื่อว่าความจริงเป็นเช่นนั้น เพราะเหตุใดเล่า เพราะว่า น้ำรักของท่านได้เหือดแห้งไปพร้อมกับวัยชราของท่านเสียแล้ว วัยแห่งรสรักได้ผ่านพ้นไปเสียแล้ว เดี๋ยวนี้ท่านไม่รู้ว่าท่านจะรักได้อย่างไร ท่านรักฉันไม่ได้เพราะว่าท่านไม่มีสิ่งที่จะประกอบขึ้นเป็นความรัก ความรักตามอุดมทัศนีของฉัน แต่ทำไมท่านจึงดูเป็นสุขมากในการร่วมชีวิตกับคุณหญิง เธอลืมเร็วจริง ฉันได้บอกเธอแล้วว่า ความผาสุกที่ปราศจากความรักย่อมจะมีได้ ท่านเจ้าคุณก็อยู่ในฐานะเช่นเดียวกับตัวฉัน ถ้าไม่ใช่ความรักท่านแต่งงานกับคุณหญิงเพราะอะไรเล่า ท่านต้องการความผาสุกตามที่บุคคลเช่นท่านจะพึงมีได้ ความผาสุกเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการและแสวงหาจนกระทั่งชั่วโมงสุดท้ายของชีวิต และไม่จำกัดว่าจะเป็นชีวิตในวัยใด ท่านแต่งงานกับฉันเพราะท่านเชื่อว่าท่านจะได้รับความผาสุก แล้วคุณหญิงเล่ามีเหตุผลอย่างไรในการแต่งงานกับท่านเจ้าคุณ ในเมื่อคุณหญิงเอง ก็ไม่ได้แต่งงานเพราะความรัก เธอต้องการจะทราบว่าทำไมฉันจึงแต่งงานกับท่าน โอ้ มันเป็นเรื่องที่ต้องสนทนากันยืดยาว เราไม่มีเวลาพอที่จะสนทนากันในคืนวันนี้ หม่อมราชวงศ์กิรติลุกขึ้นยืน เราออกมานานมากกลับไปข้างในเถิดนพพรท่านเจ้าคุณคงจะคอยอยู่แล้ว เมื่อข้าพเจ้าลุกขึ้น และเราเริ่มออกเดิน เธอพูดต่อไปว่า คืนนี้เธอซักถามฉันมากนพพร ฉันได้ตอบคำถามที่ไม่ควรจะตอบหลายข้อ แต่ฉันคิดว่าเธอต้องการจะศึกษาเรื่องเหล่านี้ หาไม่ได้ ผมถาม เพราะว่าผมสนใจความเป็นไปในชีวิตของคุณหญิง ข้าพเจ้าตอบอย่างเปิดเผย ถ้ารู้ว่าเธอถามเพราะเหตุนี้ฉันคงจะไม่ตอบคำถามของเธอหลายข้อ เธอไม่ควรเลยที่จะมาสนใจในการส่วนตัวของฉัน คุณหญิงคงไม่ปฏิเสธว่าเราสนิทสนมกันเป็นอย่างยิ่ง แต่นั่น ก็ยังไม่ใช่เหตุผลที่เธอจะมาแสดงความสนใจใคร่ครวญในความในใจของฉัน แต่ผม ก็ได้แสดงความสนใจไปเสียแล้ว และคุณหญิงก็ได้ตอบคำถามของผมสิ้นเชิงแล้ว เพราะว่าฉันถูกโกง การถูกโกงด้วยความผาสุกก็ย่อมจะมีได้ ฉันเริ่มเบื่อเธอแล้วล่ะ หม่อมราชวงศ์กิรติดึงแขนข้าพเจ้าให้เร่งรีบเดิน เดินเร็วอีกหน่อยฉันเป็นห่วงเจ้าคุณ
สนับสนุนโดย ปานิแคนเดิล ผลิตและขายส่งเทียนหอมทุกชนิด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ 0851566499 วรรณกรรมออนแอร์ เรื่อง ข้างหลังภาพ บทประพันธ์โดย ศรีบูรพา อ่านโดย จักรกฤษ ศิลปชัย